ไกลออกไปในจักรวาลอันแสนกว้างใหญ่ มีดวงดาวดวงหนึ่งที่มีพื้นดินเป็นสีแดงฉาน และน้ำทะเลเป็นสีเขียวดังน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าเรามองลึกลงไปในดาวแห่งนี้ ก็จะเจอกับสิ่งมีชีวิตมากมายหลากหลายชนิด และหนึ่งในนั้นคือเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ มันคือสิ่งมีชีวิตนักล่าที่มีแต่ความโหดเหี้ยม ทั้งชีวิตมันทำเป็นอยู่แค่เพียงอย่างเดียว คือการกินและการฆ่า เดี๋ยวถ้างั้นมันก็สองอย่างเดียววะ เจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ทำเป็นอยู่แค่เพียง2อย่างเท่านั้น คือการกินแล้วก็การฆ่า ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือ ล้างบางทุกชีวิตบนดาวดวงนี้ และแน่นอนตอนนี้ยังทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะยังเป็นแค่ลูกออสตัวกระปิดโดนกัดทีเดียวก็หายไปแล้วอะเพราะฉะนั้นอันดับแรกก็ต้องหาพวกเศษเนื้อกินไปก่อนเนี่ย พอหาเศษเนื้อกินแล้วเราก็จะเติบโต แล้วก็ถึงช่วงเวลาแห่งการล่า ใครก็ตามที่มันอ่อนแอ โดนแดกแน่ แต่ว่าตอนนี้เรายังดูกีกี้อยู่ เพราะฉะนั้นขอไปแต่งตัวเพิ่มก่อนแล้วกัน เปลี่ยนดวงตาให้ดวงตากลายเป็นสีแดง สีของนักล่า ติดน้ำเพื่อเพิ่มความอันตราย และสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดตั้งชื่อสายพันธุ์ จอม แดก ไปลุย ถึงแม้จะบอกว่าลุยก็เหอะแต่ตัวนี้มันเกินความสามารถของเราไปแล้ว ใครมันจะไปสู้ไหววะ หนีสิ นี่ถ้าเป็นไอ้เจ้าตัวนี้น่าจะพอสู้ได้อยู่ เราก็ใช้น้ำจิ้ม จิ้ม เรียบร้อยลาบปาก เติบโตขึ้นอีกหนึ่งขั้น แล้วเราโตมาในดงอะไรวะเนี่ย มีแต่พวกมีหนามแหลมเต็มไปหมดเลยอะ เรียบร้อยตัวแตกร้อยไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวข้ามาล้างแค้นเองแน่ไอ้พวกเวรส่วนไอ้เจ้าตัวนี้เมื่อก่อนแกเคยไล่ล่าเรา ตอนนี้ตัวเท่ากันแล้วก็ขอกินเองหน่อยแล้วกัน เติบโตขึ้นอีกหนึ่งขั้น แล้วก็เจอกับไอ้พวกนี้ด้วย พวกตูดติดในตัดถ้าเราได้ชิ้นส่วนนี้มา เราจะต้องออกล่าได้ดีขึ้นแน่ เรียบร้อยก็ได้มาแล้วชิ้นส่วนตูดอันนี้ ได้เวลาอัปเกรด ตังค์ไม่พอทำไมมันแพงจังวะติดหนามเพิ่มแทนแล้วกัน เจอกับตัวใหม่อีกแล้ว ตัวนี้ก็มีชิ้นส่วนที่เรายังไม่มี เป็นครีบที่ช่วยเอาไว้ว่ายน้ำเรียบร้อยก็ได้มาแล้ว นอกจากนี้ก็ยังเจอกับตัวพิษอีก พิษนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดละถ้าใครก็ตามที่มันเข้ามาใกล้เรา มันตุยแน่นอน และการฆ่าพวกพิษนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่สุดท้ายเพราะความโหดของเราก็ล่ามาได้เรียบร้อย ไปอัปเกรดกันดีกว่า อ้าวตังค์ไม่พออีกแล้วขาดบาทหนึ่งไม่เป็นไรขายน้ำทิ้งไปอันนึงแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนหางมาใช้เป็นครีบอันนี้ดีกว่า แล้วผมก็เพิ่งได้รู้อย่างหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราติดพิษเราก็จะไม่โดนพิษด้วย ทีนี้ก็ง่ายเลยดิไอพวกพิษพวกนี้โดนเรากินหมดอะเติบโตขึ้นอีกหนึ่งขั้น แล้วก็ได้ชิ้นส่วนปากดูดมาจากไอพวกตัวดูดพวกนี้ และไอพวกนี้มาทำอะไรอะเข้ามาโดนพิษเราตายกันหมดเลยอะขอบคุณที่เอาอาหารมาเสิร์ฟนะครับ เอาล่ะเราเจอกับตัวที่มีชิ้นส่วนสุดท้ายที่เรายังไม่มีแล้วไอ้พวกหิ่งห้อย ชิ้นส่วนตูดสายฟ้า ชิ้นส่วนนี้จะทำให้ใครก็ตามที่เข้าใกล้จะโดนช็อต ซึ่งก็ดีเหมือนกันอันนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณที่ใครก็ไม่รู้ค่ามันเรียบร้อย เราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงโดนช็อตเอง ออกล่าเก็บเงินอีกสักหน่อย พอมีตังค์แล้วก็ไปอัปเกรด เราก็ติดสายฟ้าอันนี้มาเลย แต่ว่ายังไม่ทันได้เอาไปใช้งานเลย สมองเราก็โตซะก่อน และการที่เราสมองโตมันหมายความว่าได้เวลาเข้าสู่ยุคถัดไป ยุคแห่งสิ่งมีชีวิตบนบก มาดูประวัติการพัฒนาสายพันธุ์ของเรากันหน่อยดีกว่า เราพัฒนาทั้งหมดมา7 generation แต่เราใช้เวลาพัฒนาสายพันธุ์ไปถึง 3,500 ล้านปีเลยเหรอ โคตรนาน แต่ก่อนที่เราจะขึ้นบกนั้นเราก็ต้องมีขากันก่อน เพราะฉะนั้นก็ไปแต่งตัวเพิ่ม ติดขาเรียบร้อย ทีนี้ก็เอาชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปซะให้หมด ตูดสายฟ้าอันนี้เมื่อก่อนเคยเป็นที่โจมตี แต่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เอาไว้ผูกมิตร ซึ่งมันไร้ประโยชน์สำหรับเรา เราไม่ต้องการผูกมิตรกับใคร เราต้องการล้างบางทุกคน แต่งประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว ขึ้นสู่บกได้ ขึ้นมาบนบกเราก็จะเจอกับเศษโครงกระดูกพวกนี้ เราก็ต้องไปขุดคุยพวกนี้นี่แหละเพื่อเก็บชิ้นส่วนใหม่ๆ เดินมาข้างๆเราก็เจอกับเผ่าพันธุ์ใหม่ หรือจะให้เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเหยื่อนั่นเอง เอาละพุ่งเข้าโจมตี ฮ่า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 ไอพวกกระจอกพวกนี้มันก็เป็นแค่ขนมขบเคี้ยวของเราถ้าเราฆ่าไอพวกนี้ครบ3ตัวก็เท่ากับว่าเราล้างบางเผ่าพันธุ์นี้เรียบร้อยแล้วดูนั่นสิเราก็เจอเหยื่อเพิ่มอีกแล้วเผ่าพันธุ์ฮารูดูจากข้อมูลแล้วไอพวกนี้กระจอกก็โดนเราล้างเผ่าพันธุ์ไปได้อย่างง่ายดายตรงนี้ก็มีอีกเผ่าก็โดนเราเหมือนเดิมพอเราล้างบางไอพวกนี้สมองของเราก็โตขึ้นอีกหนึ่งขั้นทำให้ตอนนี้เราสามารถหาคนเข้าตี้ได้แต่ว่าเราเป็นนักล่าที่โคตรโหดไม่จำเป็นต้องมีพวกพ้องอะไรอย่างนั้นหรอกไปพัฒนาสายพันธุ์กันหน่อยดีกว่าโล่แผงทำใหม่หมดเลยแล้วกันรูปทรงก็ประมาณนี้มีปากอันนี้ที่มีพลังกัดถึงขั้น3ก็ใส่มาเติมตาเติมหูครั้งนี้เราเล่นเป็นสัตว์สีขาแล้วกันใส่เท้าที่มีค่าพุ่งชนขั้น2แต่จริงๆเท้านี้มันดูไม่ค่อยเหมาะกับสัตว์นักล่าเท่าไหร่เลยว่ะแต่ก็ไม่มีอะไรที่มันดีกว่านี้แล้วอ่ะใส่กรงเล็บที่ทำให้เราสามารถตบตีได้ใส่ไว้ตรงปากให้มันคล้ายๆเขี้ยวแล้วกันสุดท้ายก็ติดพิษที่มีค่าพิษขั้น2ไว้ที่หางตอนนี้ก็แต่งได้แค่นี้แหละกลับไปตบเด็กต่อโปะปะโปะปะโปะปะปะเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งเผ่าและไอ้เผ่านี้มันอะไรวะเนี่ยมาเป็นดักแด้เลยรอดตัวไปนะเผ่าพันธุ์ต่อไปโอ้ยเผ่านี้ไม่ชอบเราซะด้วยหน้าตาเหมือนลิงเลยไอ้พวกนี้มันมีค่าการโจมตีแค่2แล้วก็น่าจะล่าได้ไม่ยากเรียบร้อยเผ่าพันธุ์ลิงม่วงนี้ก็สูญสิ้นข้างๆกันก็มีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งเผ่าพันธุ์กรอกบัดดี้ตัวอะไรวะเนี่ยเราก็พุ่งเข้าไปใส่เลยเฮ้ยแล้วเหมือนมันจะลุมหนึ่งหนึ่งดิลุมได้ไงใช้ skill ขู่คำรามทำให้ตัวที่อยู่รอบๆวิ่งหนีไปทีนี้มันก็ลุมเราไม่ได้แล้วไปวิ่งไล่เก็บตัวที่อยู่แยกกันเรียบร้อยหมดตี้และสมองเราก็โตขึ้นอีกหนึ่งขั้นเผ่าพันธุ์ต่อไป โอเคใครจะสู้ก็สู้เราไม่น่าไหว stat มันเยอะเกินไปกลับบ้านไปอัปเกรดดีกว่าเปลี่ยนดวงตาให้ดูโหดมากยิ่งขึ้นเปลี่ยนเท้าอันใหม่ที่มีค่าพุ่งชนถึงขั้น3แล้วก็เหมือนเดิมมันดูไม่เหมาะกับสัตว์นักล่าอย่างเราเท่าไหร่เลยหลักๆแล้วก็แค่นี้แหละตอนนี้ก็ถึงเหตุการณ์ที่เราต้องย้ายถิ่นฐานแล้วก็ต้องไปหาบ้านใหม่แต่ก่อนที่เราจะไปขอกลับไปดูเผ่าที่มันเคยเป็นดักแด้ก่อนโอ้เลือดเยอะจังเลยแฮะแล้วก็ขอลองดูหน่อยละกันโดนลุมโดนลุมโอ้ยไม่ไหวแล้วครับกลับบ้านไปขอความช่วยเหลือแล้วมันตามเรามาด้วยก็โดนลุมสกรรมไปซะฮ่าฮ่าเสร็จไปหนึ่งเหลืออีก4ที่ต้องจัดการลุยโอ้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 ยโดนลุมอีกแล้วมัน chain CC stun ผมไม่พักเลยหลังจากนั้นบทสรุปก็เป็นไปตามภาพกลายเป็นปุ๋ยกลับคืนสู่ธรรมชาติแต่คิดว่าแค่นี้จะหยุดผมได้ยังงั้นเหรอไม่มีทางมันต้องมีการแก้แค้นก็พุ่งใส่มันอีกครั้งแล้วก็คำรามเพื่อไม่ให้ตัวข้างมาลุมเราและก็เสร็จไปอีกหนึ่งถ้าหนึ่งหนึ่งพวกแกก็สู้ฉันไม่ได้หรอกหลังจากนั้นก็โดนลุมเกือบตายอีกรอบหนึ่งแต่ดีนะที่หนีกลับบ้านทันแล้วก็ฆ่ามาได้อีกตัวหนึ่งกลับไปที่รังของไอ้พวกนั้นในที่สุดก็กำจัดมันครบสักทีจากเหตุการณ์นี้ทำให้ผมได้รู้ว่าถ้าเราไปโซโล่คนเดียวไม่ไหวแน่นอนเอาเพื่อนไปด้วยแล้วกันเรียบร้อยได้เพื่อนเข้าตี้มาแล้ว1คนตอนนี้ที่รังเรามีแค่ตัวเดียวนะก็เอามาได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละโอเคไปสู่บ้านใหม่กันดีกว่าระหว่างทางก็เจอกับตัวที่เหมือนเราจะพอสู้ได้แต่ไม่ใช่อ่ะโดนกระทืบยับเลยเราเดินทางมาในที่สุดก็มาถึงบ้านใหม่สักทีไหนๆมาถึงแล้วก็ไปอัปเกรดสักหน่อยดีกว่าติดปากใหม่ที่มีค่าพลังกัดถึงขั้น4แล้วก็ใส่กรงเล็บที่มีค่าตบตีขั้น4ด้วยเช่นกันรอบนี้ติดเขามาด้วยแล้วกันไม่มีตังพอซื้อเท้าสองข้างใช้เขาแทนแค่อันเดียวมันก็พุ่งชนได้เหมือนกันแต่ตัวเสร็จแล้วก็หาเพื่อนเข้าเต้ให้ครบแล้วก็ออกล่า เริ่มจากเผ่าพันธุ์นี้เลยเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกบที่มีแขนมีขามีค่าพลังโจมตีแค่ขั้น3แบบนี้ก็น่าจะหวานปากแล้วแน่นอนไปลุยล้างบางเรียบร้อยเสร็จเราไปอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์หลังจากนั้นก็กลับไปแก้แค้นไอ้เผ่าพันธุ์ที่มันเคยตบเราดิ้น แต่ว่ามันดันกลายเป็นประวัติซ้ำรอยอ่ะโดนมันตบดิ้นซะเองเฉยเลยมันไม่ควรเป็นอย่างนี้ดิเอาเถอะใครจะยอมก็ยอมแต่ผมไม่ยอมกลับไปล้างบางมันอีกครั้งและครั้งนี้ก็สำเร็จสักทีฮ่าฮ่าฉันตายแล้วฉันเกิดได้เว้ยแต่แกตายแล้วสูญพันธุ์ไงไอออนหลังจากล้างบางมันเสร็จสมองเราก็โตขึ้นอีกหนึ่งขั้นกลับบ้านไปแต่งตัวเพิ่มอีกหน่อยดีกว่าเอาเขาออกไปมีเงินพอแล้วก็เอาเท้ามาใส่แทนเป็นเท้าที่มีค่าพุ่งชนถึงขั้น4ใส่เพิ่มได้แค่นี้แหละตังค์หมดอีกแกโอเคไปออกล่ากันต่อไอตัวนี้มันช้างชัดๆเลยนี่มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะโดนเราล้างบางอยู่ดีหลังจากนั้นเราก็ออกล่าไปอีกเรื่อยๆสำเร็จบ้างพ่ายแพ้บ้างแล้วในที่สุดสมองของเราก็โตถึงขั้นสุดถึงแม้สมองของเรานั้นจะโตถึงขั้นสุดและพร้อมพัฒนาไปสู่ยุคถัดไปแต่เราจะยังไม่เข้าสู่ยุคถัดไปในตอนนี้เพราะเราจะล้างบางมันให้หมดก่อนทีนี้แหละเกมก็ง่ายขึ้นกลายเป็นเกมตบไก่เลยเพราะเลือดเราโคตรเยอะเราสู้กับใครก็ได้โดยไม่มีทางแพ้เราล้างบางเผ่าพันธุ์แล้วเผ่าพันธุ์เล่าแล้วผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าทำทำไมวะแม่งโคตรเสียเวลาเลยเนี่ยไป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 ยุคถัดไปกันดีกว่าแต่ก่อนไปก็พัฒนาตัวเราให้ขั้นสุดให้หมดเลยใส่ของที่ที่สุดเอาไว้ทุกการโจมตีของเราไปขั้น5หมดแล้วแล้วก็มีปีกด้วยเรียบร้อยไปเข้าสู่ยุคถัดไปยุคแห่งชนเผ่าและชนเผ่าของเรานั้นก็มีเป้าหมายเดียวเหมือนเดิมคือล้างบางเผ่าอื่นๆให้สิ้นซากช่วงแรกๆเราก็ต้องฟาร์มก่อนค่าเงินในตอนนี้ก็คืออาหารแล้วก็ต้องออกไปล่าพวกสัตว์ข้างทางนี่แหละไล่สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์นี้มันน่าคุ้นนะเนี่ยถ้าใครเคยดูสปอร์ของผมจากคลิปที่แล้วไอ้ตัวนี้มันตัวจากคลิปที่แล้วนี่หว่าช่างน่าเสียดายนะที่ต้องมาเป็นอาหารให้กับเราแล้วตอนนี้ก็มีชนเผ่าใหม่เกิดขึ้นมาแล้วน่าคุ้นอีกแล้วนะเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นเผ่าจากที่เราเล่นไว้ครั้งที่แล้วนี่หว่าเกมนี่เราต้องมาฆ่าตัวที่เราสร้างเองขึ้นมาอย่างนั้นเหรอเนี่ยแบบนี้มันใจร้ายไปไหมอะเราฟาร์มตังค์มาได้จำนวนนึงตรงนี้เราก็มีตังค์พอที่จะซื้ออาคารเพิ่มอันนี้ก็คือโรงค้อนจะทำให้คนในเผ่าเราเอาค้อนมาใช้ได้อ้าวแล้วนี่ใครเดินมาเยี่ยมชมแล้วเนี่ยเยี่ยมชมไม่มีจริงซัดแม่งเลยถ้าเดินเข้ามาในเขตเรามันก็ต้องโดนแบบนี้แหละอ้าวแล้วทีนี้จะบุกมาโจมตีเลยอย่างนั้นเหรอแกพลาดแล้วล่ะบุกกันมาแค่3ตัวเองเหรอเนี่ยก็โดนเรากระทืบไปตามระเบียบพอมันเอาคนมาตีเผ่าเราแล้วตอนนี้ที่บ้านมันก็อ่อนแอก็ได้เวลาสวนกลับเรียบร้อยมาเล่นไม่ดูรุ่นก็บ้านบึ้มไปซะล้างบางมาได้1เผ่าทำให้ตอนนี้บ้านของเรานั้นมีพื้นที่ใหญ่ขึ้นทำให้เราสามารถสร้างประชากรได้เพิ่มขึ้นด้วยก็สร้างมาเลยตัวละ10 บาทตอนนี้ในแผนที่ก็มีเผ่าใหม่ผุดขึ้นมาเป็นเผ่าสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีมิ้นท์เราหาอาหารแล้วก็รอให้ประชากรเราโตก่อนแล้วกันค่อยไปซัดคนอื่นแล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่ไม่ใช่ผมนะเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตร่างยักษ์เผ่าพันธุ์เดียวกับเราไปบุกบ้านสีชมพูแต่ไอ้สิ่งมีชีวิตยักษ์นั้นมันโดนไล่นิดเดียวมันก็ไปแล้วโอ้ยนึกว่าจะฆ่ามากกว่านี้ถ้าฆ่ามากกว่านี้เราจะมาสานต่อสักหน่อยแล้วในระหว่างที่เรากำลังฟาร์มอาหารไอ้สีมิ้นก็จะมาบุกบ้านเราฉันจะบอกอะไรให้นะไอ้คนที่มาบุกบ้านเราครั้งล่าสุดอะบ้านมันเละไปแล้วเองก็เป็นรายต่อไปและดูไอ้พวกสีมิ้นเนี่ยมันโคตรมุ่งเลยมันเข้ามาตีบ้านเราโดยไม่สนคนในเผ่าเลยแต่จริงๆแบบนี้ก็เป็นข้อดีเพราะเราจะได้เสียประชากรไม่เยอะในระหว่างที่มันมัวแต่ตีบ้านเราไอ้พวกที่บุกมาก็โดนเรากำจัดทีละตัวจนเรียบร้อยเราไม่เสียบุคลากรเลยสักคนก็ได้เวลาเอาคืนไปเลยบุกบ้านสีมิ้นและในจังหวะที่เราโจมตีบ้านสีมิ้นนี่แหละไอ้สีชมพูมันก็ฉวยโอกาสมาโจมตีบ้านเราไอ้เผ่านี้มันเล่นไม่ซื่อชั่วช้าจริงๆเราก็ต้องแบ่งคนครึ่งนึงกลับไปกันบ้านโอเคแล้วเราก็สามารถทำลายเผ่าสีมิ้นได้สำเร็จมาเลยคนที่เหลือกลับมากันบ้านต่อพวกมันตีบ้านเราจนควันขึ้นแต่เราก็สามารถกันบ้านได้สำเร็จเราสร้างบ้านเพิ่มเป็นบ้านคบไฟทำให้คนในเผ่าสามารถเอาคบไฟมาใช้เป็นอาวุธได้แล้วก็ได้เวลา ล้างแค้นไอ้พวกเล่นไม่ซื่อมันต้องโดนเราโจมตีสีชมพูอันดับแรกก็ต้องเก็บประชากรในเผ่ามันก่อนหลังจากนั้นก็นั่งทุบบ้านมันไปเรียบร้อยยึดไม่ได้อีกเผ่าและบ้านเราก็เติบโตขึ้นอีกแล้วมีเผ่าใหม่เกิดขึ้นมาแผนที่อีกเผ่าเผ่าสีม่วงแต่ตอนนี้เราก็ยังไม่บวกแล้วกันเราฟาร์มอาหารแล้วก็สร้างประชากรไปก่อนสร้างกระท่อมเพิ่มเป็นกระท่อมอาวุธหอกและอะไรเนี่ยเราโดนบุกอีกแล้วเราไปทำอะไรให้วะมาหาเรื่องกันจังเลยเนี่ยและนอกจากสีเขียวแล้วสีม่วงแม่งก็มาบุกซ้ำเราอีกอะไรวะเนี่ยมันร่วมมือกันเหรอรับการโจมตีจากสองเผ่าแล้วเราก็รอดมาได้ทีนี้ไอ้สีม่วงเองเอามาโดนก่อนเลยซ่านักก็โดนเราซัดบ้านแตกเรียบร้อยทีนี้ก็บึ้มบ้านได้อีกหนึ่งชนเผ่าเหลือชนเผ่าสุดท้ายแล้วแต่ว่ารอไปก่อนแล้วกันขอกลับบ้านไปรักษาเนื้อรักษาตัวก่อนสร้างกระท่อมเพิ่มเป็นกระท่อมฮิวจะทำให้คนในเผ่าสามารถฮิวเพื่อนได้ตอนแรกก็กะว่าจะพักฟื้นก่อนแต่มันดันมาบุกเราซะเองมาถ้าคิดว่าเจ๋งก็มาเลยแล้วดูไอ้พวกนี้มันมุ่งอีกแล้วเนี่ยมันตีกระท่อมขวานเราอย่างเดียวเลยมันตีจนกระท่อมเราบึ้มทำให้ขวานทั้งหมดนั้นหายไปคนที่เคยถือขวานตอนนี้ก็ไม่ได้ถืออะไรแล้วเสียพลังการโจมตีไปพอสมควรและในที่สุดก็สามารถยับยั้งการโจมตีของมันได้สำเร็จสร้างกระท่อมขวานอีกครั้งแล้วก็รวมตัวกันกินอาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่จะไปบวกพอทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปล้างบางมันซะตายซะไอ้พวกสีเขียวซึ่งไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เราเสียบุคลากรไปแค่คนเดียวบ้านมันก็บึ้มแล้วเรียบร้อยเราล้างบางทุกเผ่าพันธุ์จนหมดสิ้นก็ได้เวลาเข้าสู่ยุคถัดไปเข้าสู่ยุคสมัยแห่งเมืองพอเปลี่ยนยุคเป้าหมายเราก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ดีล้างบางเมืองอื่นมันให้หมดสิ้นตอนนี้สิ่งที่เราควบคุมได้ก็จะเป็นพวกยานพาหนะเรามีรถถังอยู่1คันอันดับแรกเราก็ต้องไปยึดบ่อเครื่องเทศมันจะเป็นบ่อแบบนี้บ่อนี้มันจะให้เงินกับเราเราก็ส่งรถไปยึดเลยแต่อันเดียวมันพอที่ไหนกันเราก็ไปยึดของคนอื่นเพิ่มขอไอ้สีเขียวนี่ใกล้บ้านเราก็เอามาเลยนอกจากบ่อเครื่องเทศแล้ววิธีการหาเงินก็ยังมีอีกวิธีนึงเราต้องสร้างบ้านแล้วก็โรงงานไว้ในเมืองไอ้พวกนี้มันก็จะช่วยเพิ่มเงินเราได้อ้าวแล้วมีคนเอารถถังมาบุกบ้านเราแล้วมันเอามาคันเดียวด้วยนะดูถูกกันเกินไปหรือเปล่าเอามาแค่นี้ก็เรียบร้อยโดนเราบึ้มไปแบบง่ายๆช่วงนี้เราก็ยังทำอะไรมากไม่ได้รอให้เงินงอกไปจะรอให้เงินงอกแต่งานดันงอกแทนโจรสีแดงมันเอากองทัพเรือมาบุกโจมตีแล้วตอนนี้เรามีรถถังอยู่แค่2คันสร้างเรือมากันเพิ่มก็โดนระเบิดอย่างง่ายดายซื้อป้อมปืนมา 2,000 ก็ไม่ต่างกันไม่กี่วิก็โดนโจมตีจนระเบิดแล้วนอกจากป้อมปืนรถถังเราก็โดนระเบิดหมดอีกยังไม่พอแค่นั้นไอ้สีส้มมันก็มาตีเราอีกอะไรวะเนี่ยแม่งมาถาโถมแบบนี้พร้อมกันแม่งเกินไปแล้วดูเหมือนสถานการณ์จะค่อนข้างแย่แล้วตอนนี้เราทำได้แค่เก็บตังค์แล้วก็ซื้อป้อมปืนมากันบ้านแค่นั้นและหวังว่ามันจะพอนะบ้านเราเสียหายไปเยอะมากแต่สุดท้ายเราก็กันไหวรอดไปผ่านมาสักพักตอนนี้เรากลับมาพอตั้งตัวได้แล้วก็ถึงเวลาเอาคืนตอนนี้สีแดงกำลังโดนสีส้มโจมตีอยู่พอดีก็ขอไปแจมหน่อยแล้วกันทำลายรถถังของไอ้พวกสีส้มแล้วก็ระเบิดบ้านไอ้สีแดงเรียบร้อยยึดไปได้หนึ่งเมืองจากความโกลาหลโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยไอ้สีส้มมันส่งกองทัพรถถังมาเต็มเลยโอเคแต่ก็จัดการมาได้โดยไม่ลำบากเท่าไหร่แต่ตอนนี้กำลังไอ้สีส้มน่าจะเริ่มร่อยหรอแล้วก็ไปเอามันคืนเลยแล้วเราก็สามารถใช้ skill ได้ด้วย skill ที่1จ่าย 2,000 ทำให้รถที่อยู่ในบริเวณนั้นคงกระพันแล้วก็เรียบร้อยยึดสีส้มมาได้อีกหนึ่งเมืองในก่อนนี้ทุกเมืองเกือบเป็นของเราหมดแล้วก็เหลือแต่ไอ้เมืองสีแดงเมืองนี้นี่แหละและอีกไม่นานมันจะเป็นของเราแน่ลุยเลยกองทัพเรือของเราส่งกองกำลังเสริมรถถังมาด้วยเรียบร้อยเสร็จอีกหนึ่งเมืองในก่อนนี้เมืองทุกเมืองก็เป็นของเราเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามก็มีเมืองของสีเหลืองอยู่ด้วยเราจะปล่อยไว้ได้ยังไงกันแล้วตอนนี้ skill ที่3ของเราก็ปลดล็อกแล้วเป็น skill ระเบิดจ่ายถึง 16,000 เลยก็ลองใช้ดูหน่อยแล้วกัน ว้าว บึ้มเดียวจบ งั้นหลังจากนี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องโจมตีใครอีกแล้ว สิ่งเดียวที่เราต้องทำก็คือ แค่นั่งรอเท่านั้น
2,000 years later.
เรามีเงินพอจนปลดล็อก skill สุดท้ายใช้ 48,000 ทำลายทุกเมือง เกมมันก็เล่นง่ายๆแค่นี้แหละ ไปเลยจรวดปรมาณูของฉัน แค่นี้ก็เรียบร้อยยึดทุกเมืองได้สำเร็จ พอเรายึดทุกเมืองได้แล้ว ก็ได้เวลาเข้าสู่ยุคสมัยถัดไป ยุคแห่งอวกาศ แต่ก่อนที่เผ่าพันธุ์ของเรานั้นจะไปต่อ เผ่าพันธุ์ของเรานั้นก็ฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขานั้นไม่ได้อยู่ที่อวกาศ เป้าหมายของพวกเขาก็คือการล้างบางทุกชีวิตบนดาวดวงนี้ต่างหาก ถึงแม้พวกเขาจะสามารถยึดได้ทุกเมือง แต่ยังมีอยู่อีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่พวกเขานั้นยังไม่ได้กำจัด นั่นก็คือพวกเขาเองยังไงล่ะ พอพวกเขาคิดได้อย่างนั้นแล้วก็บึ้มเรียบร้อย ทีนี้พวกเขาก็สามารถล้างบางทั้งดวงดาวได้สำเร็จ